เด็กหญิงตั้งครรภ์แต่กลับคลอดงูพิษ4ตัว แต่ละตัวแลบลิ้นพ่นพิษใส่เธอ เธอพยายามทุกวิถีทางเพื่อฆ่าพวกมัน แต่พวกงูกลับยิ่งพึ่งพาเธอมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเด็กหญิงยอมขายพี่ใหญ่กับพี่รอง เพื่อแลกกับหนังสัตว์ราคาถูก2ผืน พวกงูรู้สึกผิดหวังในตัวแม่โดยสิ้นเชิง แท้จริงแล้วหญิงชั่วช้านี้ไม่เคยรักพวกมันเลย น้องสี่ถึงกับผลักเธอตกหน้าผาด้วยความโกรธ และเมื่อซือเหยียนบาดเจ็บสาหัสหมดสติไป แต่แล้วเสียงเด็กเล็กสองเสียงที่อ่อนโยนก็ดังขึ้นข้างหู พี่สามนางชั่วนั่นเหมือนจะตายแล้วนะ ตายก็ตายไปเถอะ ยังไงตอนมีชีวิตอยู่ก็เอาแต่ทรมานพวกเรา ถงเหยียนได้ยินดังนั้นก็ลืมตาขึ้นทันที เธอเห็นเด็กคนหนึ่งมีผมสีขาวอีกคนมีผมสีเขียวอยู่ตรงหน้า ซือเหยียนไม่อยากเชื่อเลยว่าหลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ ตัวเองยังสามารถรอดชีวิตมาได้ จากนั้นเธอมองไปที่เด็กทั้งสองแล้วถามว่า เด็กน้อย ที่นี่คือที่ไหน ทันทีที่เธอพูดจบเด็กผมขาว ก็ถอยหลังไปด้วยความหวาดกลัว แต่เด็กผมสีเขียวกลับเดินเข้ามาใกล้หน้าของซือเหยียน ยังมีชีวิตอยู่สินะ เป่ยจี้ ถงเหยียนจู่ๆก็นึกขึ้นได้ เป่ยอู่ก็คือตัวร้ายที่มีจุดจบอนาถในนิยายโลกสัตว์ที่เธอเคยอ่านนี่นา หรือว่าเธอทะลุมิติเข้ามาในนิยายแล้ว ถงเหยียนมองเด็กสองคนด้วยความสงสัยและถามอีกครั้ง เด็กน้อย พวกเจ้าชื่ออะไรกัน เด็กผมสีเขียวมองด้วยสายตาเย้ยหยัน นางชั่ว ยังจะมาเสแสร้งอะไรอีก คิดจะเล่นมุกความจำเสื่อมหรือไง แต่เป่ยอู่ที่มีผมสีขาวดูเหมือนจะใจอ่อนลง ข้าชื่อเป่ยจี้ เขาชื่อซีชิง ส่วนเจ้าคือซือเหยียน เป็นแค่ตัวเมียที่ทั้งดำทั้งเหม็นและอ่อนแอ ซือเหยียนได้ยินดังนั้นก็หัวเราะขมขื่นไม่ได้ เธอทะลุมิติเข้านิยายจริงๆสินะ แถมยังเป็นแม่แท้ๆของตัวร้ายงูทั้งสี่อีกด้วย ในนิยายต้นฉบับตัวเธอไม่ชอบสัตว์งูเลยแม้แต่น้อย จึงเอาแต่ดูเด่าและทุบตีลูกๆทั้งสี่ แถมยังยอมขายพี่ใหญ่กับพี่รอง ให้ตัวเมียตัวอื่นเป็นทาสเพื่อแลกกับหนังสัตว์สองผืน นิสัยของตัวร้ายทั้งสี่ถึงได้บิดเบี้ยวขนาดนี้ สุดท้ายเธอก็ถูกลูกคนที่สี่หักขาทั้งสองข้าง ถูกลูกคนที่สามหักแขนทั้งสองข้าง และถูกลูกคนที่สองทำให้ตาบอด สุดท้ายถูกพี่ใหญ่แทงทะลุหัวใจจนตาย ตอนนี้ในหัวของซือเหยียนที่โดดไปวนมา จนกระทั่งเธอยอมรับความจริงและพยายามลุกขึ้นนั่งอีกครั้ง ถึงได้รู้ว่าสองตัวน้อยเมื่อครู่หายไปแล้ว ตอนนี้เธออยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ที่นี่คงเป็นบ้านของซือเหยียนและลูกๆสินะ แต่ถ้ำนี้ทั้งเหม็นและสกปรก ไม่ใช่แค่มีอึเต็มไปหมด แต่ยังไม่มีอากาศถ่ายเทอีกด้วย ซากสัตว์ในถ้ำเน่าเหม็นและกำลังย่อยสลาย ผืนหนังสัตว์ที่มีอยู่เพียงสองผืนก็เต็มไปด้วยคราบสกปรก ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกคันที่ใบหน้า พอลองใช้มือขูดออกมาก็มีขี้ไคลดำปีก้อนใหญ่ ทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ต้องรู้ไว้ว่าชาติก่อน เธอเป็นผู้มีพลังพิเศษธาตุไม้ และพลังมิติในเวลาเดียวกัน แม้จะอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยหายนะ เธอก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะอาดสะอ้าน ซือเหยียนพยุงตัวกับผนังถ้ำแล้วลุกขึ้นยืน เธอเริ่มทดสอบว่าพลังจากชีวิตก่อนยังคงอยู่หรือไม่ เธอจดจ่อจิตใจและพยายามใช้พลังมิติ ต้องใช้แรงทั้งหมดที่มีกว่าจะเปิดรอยแยกเล็กๆได้สำเร็จ จากนั้นเธอก็หยิบผ้าเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อออกมาจากมิติ พร้อมกับกริชเงินหนึ่งเล่ม ไฟแช็กหนึ่งอันและเกลือหนึ่งถุง จากนั้นมิติก็ปิดตัวลงเองโดยอัตโนมัติ เธอลองเปิดอีกครั้งแต่ดูเหมือนจะไม่สามารถทำได้ เธอหยิบผ้าเช็ดทำความสะอาดที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ขึ้นมา แล้วเช็ดทำความสะอาดบาดแผลของตัวเอง แม้จะเป็นเพียงการฆ่าเชื้ออย่างง่ายๆก็ตาม จากนั้นเธอกางฝ่ามือซ้ายออกแล้วตั้งสมาธิ ทันใดนั้นพลังสีเขียวก็เริ่มไหลออกมา แม้ว่าจะมีเพียงเล็กน้อยและออกมาอย่างยากลำบาก เธอเหงื่อออกท่วมตัวขณะมองไปที่ฝ่ามือของตัวเอง ที่สามารถเร่งให้ต้นหญ้าต้นเล็กงอกออกมาได้ หลังจากพักสักครู่ ซือเหยียนมองเห็นมันเทศสดอยู่ที่ปากถ้ำ เธอใช้กริดเงินปอกเปลือกมันเทศ แล้วอ้าปากกินเข้าไป ในที่สุดเธอก็ทำให้ท้องที่หิวโหยของตัวเองรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย เมื่อออกจากถ้ำเธอเห็นป่าที่เขียวชอุ่ม เป็นภาพที่ไม่มีวันพบได้ในโลกยุคหายนะที่เต็มไปด้วยมลพิษ สัมผัสถึงความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต เธอยิ้มออกมาด้วยความรู้สึกขอบคุณ แต่เมื่อเธอหันกลับไปมองถ้ำด้านหลัง ที่เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็น รอยยิ้มของเธอก็หายไปในพริบตา เธอจึงเดินไปเก็บกิ่งไม้แห้งข้างนอกถ้ำนำมามัดรวมกันเพื่อทำไม้กวาดแบบง่ายๆ จากนั้นจึงกวาดสิ่งสกปรกทั้งหมดออกจากถ้ำขณะนั้นท้องฟ้าข้างนอกปลอดโปร่งสดใส ซือเหยียนหยิบหนังสัตว์สองผืนที่มีอยู่นำไปซักที่แม่น้ำ แล้วนำไปตากแห้งไว้ที่กิ่งไม้ข้างนอกถ้ำ หลังจากทำทั้งหมดนี้เธอรู้สึกสบายตัวขึ้นมาก2 ชั่วโมงครึ่งต่อมาท้องของเธอก็เริ่มร้องอีกครั้ง เธอต้องหาอะไรกิน รวมถึงลูกงูตัวร้ายทั้งสองก็ต้องกินด้วย แต่ในถ้ำไม่มีเสบียงเหลืออยู่เลย โชคดีที่เธอมีพลังธาตุไม้ มีความสามารถพิเศษในการสัมผัสพืชพันธุ์ การหาอาหารจากพืชเป็นสิ่งที่เธอถนัดที่สุด ไม่นานเธอก็เดินเข้าไปในป่าและตั้งสมาธิ และก็พบกลิ่นของมันฝรั่งในบริเวณใกล้ๆ เพียงแค่ขุดเบาๆ เธอก็สามารถขุดมันฝรั่งขึ้นมาเป็นกอง เธอนำมันฝรั่งวางบนใบไม้ขนาดใหญ่ แล้วใช้ใบไม้ห่อก่อนจะนำกลับไปที่ถ้ำ ทันทีที่เธอออกจากถ้ำก็มีคนตะโกนเรียกเธอ ซือเหยียน หน่วยล่าสัตว์กลับมาแล้ว มารับเนื้อไปสิ ชนเผ่านี้มีชื่อว่าเหยียนเซียง ในโลกของอสูรตัวผู้สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ และสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้เช่นกัน พวกเขามีร่างกายแข็งแกร่งและมีพลังโจมตีสูง ส่วนตัวเมียนั้นอ่อนแอ เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้วตัวเมียจะอยู่ในร่างมนุษย์ถาวรและไม่สามารถเปลี่ยนร่างได้อีก โลกเปลี่ยนแปลงไปการเกิดของตัวเมียยิ่งยากขึ้นทุกที ตัวเมียถือเป็นพรจากเทพอสูร เป็นเป้าหมายของการแย่งชิงและได้รับการปกป้องจากตัวผู้ หากตัวผู้ทำร้ายตัวเมีย ก็จะได้รับโทษจากเทพอสูร ดังนั้นแม้ว่าซือเหยียนจะทั้งเหม็นทั้งดำขี้เกียจและนิสัยแย่ ตัวผู้ในเผ่าก็ยังคงเหลือเนื้อไว้ให้เธอหลังจากล่าสัตว์เสร็จทุกวัน แต่ถึงอย่างนั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา ก็ไม่มีตัวผู้ตัวไหนสนใจเธอเลย ยกเว้นรอยสักรูปงูที่อยู่ตรงเอวของเธอ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าเธอเคยมีคู่เป็นงูอสูร ส่วนคนที่เรียกซือเหยียนเมื่อครู่เป็นอสูรหมาป่าสีเทา ชื่อว่าหลางเฟิง เขาสวมเพียงกระโปรงหนังสัตว์ทำให้กล้ามหน้าท้องทั้ง9ก้อนดูโดดเด่นมาก ซือเหยียนอดมองเพิ่มอีก2 วินาทีครึ่งไม่ได้ ตัวผู้ในโลกอสูรช่างดูดีเหลือเกิน จากนั้นเธอก็รับเนื้อที่หลางเฟิงยื่นให้ เป็นชิ้นที่ถูกแล่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่เธอจะเดินจากไป เธอสังเกตเห็นว่าหลางเฟิงกำลังจะโยนกระดูก และเครื่องในของสัตว์ทิ้งไป ของพวกนี้เป็นของดีเลยนะ ซือเหยียนรีบเข้าไปถามทันที ว่าเธอขอเอากระดูกและเครื่องในไปได้หรือเปล่า เธอไม่ได้กินซุปกระดูกร้อนๆมานานมากแล้ว แค่คิดก็รู้สึกน้ำลายสอขึ้นมาเลย แต่ในเผ่าอสูรสิ่งเหล่านี้ถือเป็นของที่กินไม่ได้ ดังนั้นหลางเฟิงจึงยกทั้งหมดให้เธออย่างไม่ลังเล ไม่กี่นาทีต่อมาซือเหยียนนำของทั้งหมดไปล้างที่ลำธาร จากนั้นแบกกลับมาที่ถ้ำและจุดไฟด้วยไฟแช็ก แล้วใช้กริดเงินของเธอเริ่มหั่นผัก เมื่ออาหารและซุปถูกเตรียมเสร็จเรียบร้อย ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว แต่สองตัวน้อยซีชิงและเป่ยจี้ยังไม่กลับมา แม้ว่าท้องของซือเหยียนจะร้องจอกจอกด้วยความหิว แต่เธอตัดสินใจรอลูกๆกลับมาก่อนแล้วค่อยกินข้าว จากนั้นเธอก็เอนตัวพิงกำแพงหินและนึกถึงเนื้อเรื่องของโลกนี้ ตามเนื้อเรื่องในต้นฉบับ เจ้าของร่างเดิมของซือเหยียนเคยทำเรื่องเลวร้ายมากมายทำให้ลูกๆทั้งสี่เกลียดเธอเข้ากระดูกดำ โดยเฉพาะเมื่อเธอยอมขายพี่ใหญ่กับพี่รอง เพียงเพื่อแลกกับหนังสัตว์สองผืน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพี่สามและพี่สี่ก็ไม่เคยให้ดีต่อเธออีกเลย ดังนั้นเมื่อสองตัวน้อยมองเธอ ด้วยสายตาเย็นชาเมื่อเช้าจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เวลาผ่านไปอีก2 ชั่วโมง แต่ลูกๆของเธอก็ยังไม่กลับมา ซือเหยียนเริ่มกังวลแล้ว เธอรีบร้อนออกจากถ้ำทันที แล้วออกตามหาซีชิงและเป่ยอู่ทุกที่ ซือเหยียนไม่คุ้นเคยกับป่าแห่งนี้เลย จึงทำได้แค่เดินไปพร้อมกับตะโกนเรียกลูกๆเสียงดัง โชคดีที่เธอไม่ต้องหานานนัก สองตัวน้อยก็โผล่ออกมาจากหลังต้นไม้ พูดตามตรงซือเหยียนเป็นคนไม่กลัวอะไรเลย แต่สิ่งที่เธอกลัวที่สุดก็คืองู โชคดีที่ลูกๆของเธอตอนนี้ อยู่ในร่างเด็กมนุษย์วัย5 ขวบ ขณะนั้นซีชิงดูเหมือนจะเริ่มหงุดหงิดนางตัวเมียชั่ว ตะโกนโวยวายอะไรนักหนา ซือเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ทั้งโมโหและจนปัญญา เจ้ากระต่ายน้อยจอมดื้อ พวกเจ้าไปไหนกันมา ข้าทำอาหารเสร็จแล้วนั่งรอพวกเจ้าตั้งนาน เป่ยอู่ได้ยินดังนั้นก็เชิดหน้าขึ้นอย่างเย่อหยิ่ง พวกเราไม่ใช่ลูกกระต่าย พวกเราเป็นลูกงูต่างหาก นางตัวเมียชั่ว รู้แล้วว่าท่านไม่ชอบพวกเรา ไม่ต้องพูดทุกวันก็ได้ ยังไม่ทันที่ซือเหยียนจะตอบอะไร ซีชิงก็ถามขึ้นมาด้วยความสงสัยว่ากระต่ายคืออะไร ซือเหยียนอธิบายว่ากระต่ายก็คือสัตว์หูยาว ถ้านำมาทำเป็นหัวกระต่ายผัดเผ็ดจะอร่อยมาก แถมขนของมันยังมีประโยชน์อีกด้วย ซีชิงก้มหน้าลงและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา เมื่อกี้พวกเราเพิ่งเห็น กระต่ายตัวหนึ่งพุ่งชนต้นไม้ตายอยู่ในป่า ถ้าอยากได้พวกเราพาไปเอา ซือเหยียนนบยักหน้าทันทีว่าอยากได้ จากนั้นเธอก็เดินตามลูกงูทั้งสอง เข้าไปในป่าทึบ โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้เธอเสียใจไปตลอดชีวิต ผ่านไป2 นาทีครึ่งซือเหยียนเริ่มรู้สึกแปลกๆ เธอจึงหยุดเดินและเรียกลูกๆทันที ซีชิง เป่ยอู่ กลับกันเถอะ แต่ทันใดนั้นเองซีชิงก็หันกลับมา ดวงตาสีเขียวของงูปรากฏขึ้นทันที จากนั้นเขาก็แลบลิ้นงูออกมาและพูดว่า ก็ดีนางตัวเมียชั่ว พวกเรากลับก่อนละกัน ซือเหยียนเป็นคนที่กลัวงูที่สุด ตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายเย็นเฉียบตั้งแต่หัวจรดเท้า ความหวาดกลัวทำให้เธอขยับตัวไม่ได้เลย หลังจากตั้งสติได้สักพัก เธอก็พบว่าซีชิงและเป่ยอู่หายไปแล้ว เธอนิ่งงันไปครู่หนึ่ง เธอดันไปเชื่อจริงๆว่ามีกระต่ายพุ่งชนต้นไม้ตายอยู่ในป่า ที่แท้เธอก็ถูกลูกงูสองตัวนี้หลอกเล่นจนได้ อีกด้านหนึ่งซีชิงและเป่ยจี้กลับมาถึงถ้ำแล้ว ซีชิงกลั้นหัวเราะไม่อยู่และหัวเราะออกมาเสียงดัง นางตัวเมียโง่เง่า คืนนี้นางซวยแน่ ข้าไม่เชื่อหรอกว่านางจะหาทางกลับมาได้ แต่เป่ยอูกลับดึงแขนเสื้อของซีชิงแล้วถามว่า พี่สาม ดูนี่สิ หรือว่าพวกเรากลับผิดที่ ซีชิงได้ยินแบบนั้นจึงกลั้นหัวเราะแล้วเงยหน้ามองไปรอบๆ แล้วพบว่าภายในถ้ำไม่เพียงแต่สะอาดสะอ้าน แม้แต่รังหินเล็กๆ ยังถูกตกแต่งด้วยดอกไม้ป่าที่สวยงาม ทันใดนั้นเป่ยจี้ก็สังเกตเห็นว่ามีหม้อใบใหญ่ตั้งอยู่ด้านในสุดของถ้ำ ในหม้อนั้นเต็มไปด้วยซุปกระดูกที่ซือเหยียนต้มไว้ เป่ยอู่นึกถึงคำพูดของตัวเมียอัปลักษณ์ก่อนหน้านี้ทันที ข้าทำอาหารเสร็จแล้ว นั่งรอพวกเจ้าตั้งนาน จากนั้นเขาก็มองไปที่ซีชิงด้วยความสงสัยและถามว่า พี่สาม หรือว่านี่เป็นอาหารที่ตัวเมียอัปลักษณ์ทำจริง ๆ ใบหน้าของซีชิงยังคงเย็นชา ไม่รู้ว่านางกำลังคิดจะทำอะไร แต่ต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ แต่เป่ยอู่ที่คิดอะไรไม่ซับซ้อน หยิบมันฝรั่งขึ้นมากินทันที จากนั้นดวงตาของเขาก็เป็นประกายขึ้นมา พี่สามลองชิมดูสิ อร่อยจริงๆ สุดยอดไปเลย ขณะนั้นเองท้องของซีชิงก็ร้องเสียงดัง พวกเขาเป็นอสูรงูเลือดเย็น ปกติกินแค่เนื้อดิบก็สามารถอยู่รอดได้แล้ว แต่ไม่คิดเลยว่านางตัวเมียขี้เกียจและร้ายกาจคนนี้ จะทำอาหารให้พวกเขากินได้ ซีชิงเต็มไปด้วยข้อสงสัยแต่ก็กินไปพร้อมกับเป่ยจี้ ไม่นานนักลูกงูสองตัวก็ถูกความอร่อยพิชิตจนหมดสิ้น แต่ทันใดนั้นซีชิงก็นึกอะไรขึ้นมาได้และโกรธขึ้นมาอีกครั้ง หรือนางคิดจะขายพวกเราอีก เป่ยอู่ได้ยินดังนั้นก็รีบมองไปที่พี่สามซีชิงทันที ก่อนหน้านี้ไม่นานพี่ใหญ่ตงฉือกับพี่รองนานโม่ก็ถูกซือเหยียนขายไปแล้ว อสูรงูเลือดเย็นเป็นที่รังเกียจไปทุกที่ แม้แต่แม่แท้ๆของพวกเขายังไม่แยแสเลย สุดท้ายก็หนีไม่พ้นต้องถูกขายอยู่ดีสินะ คิดถึงเรื่องนี้แล้ว ซีชิงและเป่ยจี้ก็รู้สึกกินอะไรไม่ลงอีกต่อไป ขณะเดียวกันที่กลางป่า ซือเหยียนถือกริดเงินค่อยๆมองหาทางกลับถ้ำอย่างระมัดระวัง โดยไม่รู้เลยว่าบนต้นไม้ใหญ่เหนือหัวเธอ มีนกอินทรีหิมะตัวหนึ่งจ้องมองเธอเขม็งด้วยดวงตาเฉียบคม ตัวเมียจากเผ่าเหยียนเซียงนี่นา มู่เซียวครุ่นคิดด้วยความสงสัย ทำไมถึงมาเดินลึกเข้าไปในป่าตอนดึกดื่นแบบนี้ ใช่แล้ว ซือเหยียนที่หลงทิศคิดว่าเดินกลับไปทางถ้ำ แต่ยิ่งเดินกลับยิ่งไกลออกไปเรื่อยๆ ขณะนั้นเองมู่เซียวกระพือปีกแล้วบินเข้าไปใกล้ขึ้นเล็กน้อย มันบินเข้ามาดูซือเหยียนใกล้ขึ้น แหวะ ทั้งผอมทั้งตัวเล็กแทบไม่มีเนื้อเลย ตัวเมียที่ไร้ประโยชน์และอ่อนแอ ดูเหมือนเธอจะถูกเผ่าเหยียนเซียงทอดทิ้งแล้วสินะ ทันใดนั้นมีเสียงดังขึ้นจากพุ่มไม้ด้านหลังซือเหยียน เธอหันกลับไปมองทันที และเห็นเสือขาวตัวหนึ่งสูงเกือบ5 เมตร มันกำลังจ้องเธอด้วยสายตาหิวกระหาย ซือเหยียนเห็นแบบนั้นก็แทบจะฉี่ราดด้วยความตกใจ ให้ตายเถอะ ไอ้เด็กเวร พวกมันคิดจะเอาข้ามาเป็นอาหารสัตว์จริง ๆ ด้วย จากนั้นเธอขยับกริชในมือเบาๆ แต่สำหรับเสือขาวตัวใหญ่นั้นกริชนี้ก็คงเป็นแค่ไม้จิ้มฟันเท่านั้น คิดได้ดังนั้นซือเหยียนก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงวิ่งหนีทันที ขณะที่เสือร้ายกำลังไล่ตามมาอย่างรวดเร็ว ซือเหยียนรีบปีนขึ้นต้นไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุดทันที จากนั้นเธอตั้งสมาธิ แล้วเปิดมิติพลังพิเศษในชั่วพริบตา เธอรีบหยิบปืนออกมาจากมิติของตัวเองทันที และในขณะเดียวกันมิติก็ปิดตัวลงอย่างรวดเร็ว เธอไม่มีเวลาคิดอะไรมากรีบขึ้นลำกล้องปืนZTทันที จากนั้นก็เล็งไปที่ดวงตาของเสือขาวตัวนั้นแล้วยิงออกไป ขณะเดียวกันมู่เซียวที่กำลังดูเหตุการณ์อยู่ ก็ตกใจจนขนลุกเมื่อได้ยินเสียงปืน เขารีบซุกหัวของตัวเองเข้าไปใต้ปีกทันที แต่น่าเสียดายที่เสือขาวนั้นเคลื่อนที่เร็วเกินไป แม้เธอจะยิงไปหลายครั้งก็ยังไม่โดนตาเลย เสือขาวยิ่งโกรธขึ้นไปอีก มันอ้าปากกว้างแล้วกระโจนใส่ซือเหยียนทันที ซือเหยียนเห็นท่าไม่ดีรีบใช้พลังธาตุไม้ทันที เถาวัลย์เส้นหนึ่งพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเธอ แล้วพันรอบตัวเสือขาวอย่างแน่นหนา เมื่อเห็นว่าเสือเริ่มขยับตัวลำบาก เธอจึงใช้จังหวะนี้เหนี่ยวไกปืนอีกครั้ง กระสุนสองนัดพุ่งตรงไปเจาะดวงตาของเสือขาวในทันที ขณะเดียวกันเธอก็เปิดมิติเพื่อหยิบอาวุธออกมาอีกครั้ง เธอหยิบอาวุธที่เรียกว่าเส้นมีด หรือที่รู้จักกันในชื่อเลือดหยด จากนั้นเธอก็รีบดึงเส้นลวดออกมาอย่างรวดเร็ว มัดปลายเชือกเข้ากับกิ่งไม้ใหญ่สองกิ่ง หลังจากวางกับดักเรียบร้อยแล้ว เธอเห็นว่าเสือขาวได้สลัดเถาวัลย์ออกและกำลังพุ่งมาหาเธออีกครั้ง ซือเหยียนมองเสือด้วยสายตาท้าทาย จากนั้นเธอก็รีบปีนขึ้นต้นไม้ เสือขาวที่โกรธจัดกระโดดพุ่งตามเธอไปทันที ร่างของมันพุ่งเข้าสู่กับดักลวดทันที เลือดเริ่มไหลออกจากรอยบาดของเส้นมีด ดวงตาลำคอและขาของมันถูกตัดขาด เสือขาวเผยสีหน้าตกตะลึงและไม่อยากเชื่อ เมื่อพลังและสมดุลของมันหายไปมันก็ร่วงลงสู่พื้นอย่างหนัก ซือเหยียนเฝ้าดูมันอยู่สักพักเพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัยแล้ว จากนั้นเธอก็เก็บเส้นมีดและมัดไว้ที่เอวของตัวเอง เสือขาวที่ร่วงลงกับพื้นร้องด้วยความเจ็บปวด ซือเหยียนยืนอยู่บนต้นไม้และจับตามองมัน หลังจากที่มันพยายามดิ้นรนอยู่10 นาที มันก็ไม่ขยับอีกต่อไป เธอรออีก20 นาที เมื่อเห็นว่าเสือขาวตายสนิทแล้ว ซือเหยียนค่อยๆปีนลงจากต้นไม้อย่างระมัดระวัง จากนั้นเธอหยิบกริชขึ้นมา แล้วเริ่มชำแหละหนังและเนื้อของเสือขาวจากบาดแผลที่เกิดจากเส้นมีด เป้าหมายคือการปกปิดร่องรอยของเส้นมีด ขณะที่เธอกำลังตัดเนื้อไปเรื่อยๆ เธอก็คิดอย่างหมดหวังว่า พลังการต่อสู้ในโลกอสูรนี้ดูจะแตกต่างจากที่ข้าเข้าใจ แค่สัตว์ร้ายตัวเดียวก็แข็งแกร่งขนาดนี้แล้ว แล้วพวกอสูรตัวผู้ที่ล่าสัตว์ร้ายได้ง่าย ๆ จะต้องแข็งแกร่งขนาดไหนกัน การเอาตัวรอดในโลกอสูรคงไม่ง่ายเลยจริง ๆ หลังจากใช้เวลาครึ่งวันตัดเนื้อจนร่องรอยของเส้นมีดหายไปหมด ท้องของซือเหยียนก็ร้องจอกๆด้วยความหิว เธอจึงเก็บฟืนแห้งจากบริเวณใกล้เคียง เธอหยิบไฟแช็กออกมาแล้วจุดไฟ จากนั้นใช้ไม้เสียบเนื้อเสือขาว โรยเกลือเล็กน้อยแล้วย่างกิน ขณะเดียวกันมู่เซียวที่บินเข้ามาเงียบๆกำลังจ้องเธออยู่จากยอดไม้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าตัวเมียที่ทั้งดำและตัวเล็กนี่จะฆ่าสัตว์ร้ายในป่าได้ สัตว์ตัวนี้ถึงขนาดที่แม้แต่อสูรเขียวคริสตัลก็ยังเอาชนะไม่ได้ แถมยังไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าตัวเมียสามารถล่าสัตว์ได้ มู่เซียวบินเข้ามาใกล้ขึ้นแล้วมองดูตัวเมียตัวเล็กที่กำลังย่างเนื้อ จากนั้นสูดจมูกฟุดฟิต หอมจัง เนื้อที่นางย่างดูจะหอมกว่าเนื้อย่างธรรมดาอีก ซือเหยียนรู้สึกหิวมากจริง ๆ หลังจากกินอิ่มเต็มที่แล้ว เธอก็นั่งลงบนพื้นอย่างเกียจคร้าน แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเงียบผิดปกติทำให้เธอเริ่มสงสัยว่าอาจจะมีสัตว์ร้ายที่อันตรายยิ่งกว่าซ่อนอยู่ใกล้ๆ เธอจึงลุกขึ้นยืนและรีบหนีทันที หลังจากที่ซือเหยียนจากไป มู่เซียวก็บินลงมาจากต้นไม้ จากนั้นใช้จะงอยปากจิกไปที่เสือขาว พร้อมกับตรวจสอบบาดแผลร้ายแรงบนตัวมัน เมื่อเห็นรอยแผลที่บางเฉียบดวงตาของเขาหดเล็กลง เขาไม่เคยเห็นรอยแผลแบบนี้มาก่อนในทวีปอสูร จากนั้นมู่เซียวเดินไปที่กองไฟ แล้วหยิบเนื้อย่างที่ซือเหยียนกินเหลือขึ้นมา จากนั้นก็กินมันเข้าไปทั้งหมดทันที จากนั้นดวงตาของเขาก็เป็นประกายขึ้นมา อร่อยมาก อีกด้านหนึ่งซือเหยียนวิ่งจนกระทั่งฟ้าสาง ในที่สุดเธอก็กลับมาถึงถ้ำ แต่เมื่อเห็นสองตัวน้อยซีชิงและเป่ยอู่นอนกอดกันหลับอยู่ที่มุมห้อง ความโกรธที่มีอยู่เต็มอกของซือเหยียนก็ค่อยๆสงบลง พวกเจ้าสองตัวร้ายนอนบนพื้นไม่หนาวหรือไง ซือเหยียนแซงทำเป็นโกรธและพูดว่า ลุกขึ้นมา ซีชิงและเป่ยอู่ได้ยินเสียงของเธอมานานแล้ว แต่พวกเขาแค่ไม่อยากสนใจเธอ นางตัวเมียชั่วถูกพวกเราหลอกไปในป่าทั้งคืน ต้องกลัวจนขวัญกระเจิงแน่ๆ ตอนนี้กลับมาคงจะมาลงไม้ลงมือแน่ๆ แต่ช่างเถอะ พวกเราชินแล้ว ซือเหยียนเห็นดังนั้นก็ขึ้นเสียงถามอีกครั้ง ทำไมพวกเจ้าไม่นอนบนเตียง เป่ยจี้คิดว่าตัวเองฟังผิดไปแล้ว นี่มันเรื่องตลกที่สุดในโลกเลยหรือเปล่า ซีชิงกระแทกเสียงหันมานั่งและพูดว่า นางตัวเมียชั่วเจ้าก็ไม่เคยให้พวกเรานอนบนเตียงนี่ เจ้าลืมไปแล้วเหรอ ซือเหยียนโมโหขึ้นมาทันที ใครใช้ให้พวกเจ้าเอาแต่เรียกข้าว่านางตัวเมียชั่ว ข้าเป็นแม่แท้ๆของพวกเจ้านะ เรียกข้าว่าแม่สิ ซีชิงได้ยินแบบนั้นก็ตะโกนกลับไปทันที เจ้าป่วยหรือเปล่า ซือเหยียนยิ่งโกรธขึ้นไปอีก พวกเจ้าต่างหากที่ป่วย กลางดึกดื่นเอาแม่แท้ๆไปทิ้งไว้ในป่า รู้ไหมว่าข้าต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายเมื่อคืน ข้าเกือบตายแล้ว พวกเจ้ารู้หรือเปล่า พวกเจ้ากลับมาสบายดี เก่งจริงๆเลยนะ เรื่องทำให้ข้าโกรธ ซีชิงและเป่ยจี้มองหน้ากัน เดิมทีพวกเขาแค่อยากแกล้งให้เธอตกใจเท่านั้น บริเวณนั้นจริงๆแล้วปลอดภัยมาก แต่ซือเหยียนเป็นพวกหลงทางง่ายดันวิ่งเข้าไปในเขตอันตราย แน่นอนว่าซือเหยียนไม่มีทางยอมรับว่าตัวเองเป็นพวกหลงทิศหรอก จากนั้นเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงสงบว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเจ้าต้องนอนบนเตียงกับข้า เป่ยอู่ได้ยินแล้วรู้สึกดีใจมาก เพราะตั้งแต่เมื่อคืนที่ถ้ำถูกทำความสะอาด แถมยังมีไฟและอาหารอยู่ในนั้น เป็นครั้งแรกที่เป่ยจี้ได้สัมผัสถึงคำว่า อบอุ่น เขาหวังว่านางตัวเมียชั่วจะกลายเป็นคนดีขึ้นได้จริงๆ แต่สีหน้าของซีชิงกลับดูไม่สู้ดีนัก จากนั้นเขาก็คว้าหม้อมันฝรั่งตุ๋นเนื้อที่เหลือจากเมื่อคืน แล้วพุ่งออกจากถ้ำทันที เป่ยอู่เห็นดังนั้นก็ตามเขาออกไปอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงกระทันหันนี้ทำให้ซือเหยียนที่เหนื่อยล้าไม่มีเวลาตอบสนอง เธอรีบลุกขึ้นมาไล่ตาม แต่สองตัวน้อยนั้นวิ่งไปไกลแล้ว เธอเหนื่อยเกินกว่าจะตามทัน สุดท้ายเลยได้แต่เดินกลับบ้านอย่างหงุดหงิด ก่อนจะยกซุปที่สองตัวนั้นกินไม่หมดขึ้นมาดื่มไปสองสามอึก จากนั้นก็กินเนื้อไปนิดหน่อย แล้วก็นอนหลับไปทันที แต่เตียงหินที่ปูด้วยหนังสัตว์แข็งเกินไป นอนไม่สบายเลย ไม่นานเธอก็ตื่นขึ้นมา เธอบิดขี้เกียจเล็กน้อย แล้วตัดสินใจจะแก้ปัญหาเรื่องเตียงก่อน พืชพันธุ์รอบๆถ้ำยังค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ เธอจึงเริ่มถอนหญ้าและรวบรวมฟางแห้งจำนวนมากเขย่าให้ฝุ่นหลุดออกแล้วนำไปตากแดด หลังจากตากจนแห้งสนิทเธอก็เริ่มถักทอเป็นฟูก ใช้เวลาไม่นานนัก ฟูกฟางก็เสร็จเรียบร้อย ขณะนั้นเองซือเหยียนได้ยินเสียงเอะอะด้านนอก เธอจึงรีบวิ่งออกไปดู เธอเห็นว่าที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ไม่ไกลจากนั้น มีตัวเมียร่างใหญ่กำลังจับซีชิงกับเป่ยอู่ไว้ บนพื้นมีมันเทศตกกระจายเกลื่อนกลาด ตัวเมียร่างอ้วนที่ชื่อหมีไหนเต็มไปด้วยความโกรธ ไอ้พวกงูเลือดเย็นไร้ค่า ออกมาขโมยของอีกแล้วเหรอ ซือเหยียนเห็นดังนั้นก็รีบเข้าไปหยุดสถานการณ์ทันที หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้ากล้าแตะต้องลูกๆของข้าหรือหมีไหนได้ยินดังนั้นก็หันมามองซือเหยียนด้วยความแปลกใจ เพราะซือเหยียนเป็นตัวเมียที่ขึ้นชื่อว่าแย่ที่สุดในเผ่า ทั้งขี้เกียจทั้งนิสัยเสีย แถมไม่เคยสนใจลูกๆของตัวเองเลย แล้วทำไมวันนี้ถึงมีท่าทีแปลกไป แต่เมื่อซือเหยียนเห็นว่าหมีไหนยังไม่ยอมปล่อยลูกของเธอ เธอไม่พูดพร่ำรีบพุ่งเข้าไปคว้าผมของหมีไหนทันที หมีไหนเจ็บแสบไปทั้งหนังศีรษะจนต้องปล่อยมือ ซือเหยียน เจ้าป่วยหรือเปล่า ลูกงูสองตัวนี้ขโมยของ ข้าแค่ช่วยเจ้าสั่งสอนมันเท่านั้น ขณะนั้นซีชิงที่เพิ่งหลุดออกมาได้ ก็รีบวิ่งไปที่เป่ยอู่ทันที ทั้งสองช่วยกันเก็บมันเทศขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็รีบถอยห่างจากทั้งซือเหยียนและหมีไหน ซือเหยียนเห็นดังนั้นก็กระตุกมุมปากไม่ได้ แต่เธอตัดสินใจจัดการกับตัวเมียอ้วนที่รังแกลูกของเธอก่อน เธอดึงผมหมีไหนแรงขึ้นไปอีก ทำไมเจ้าถึงรังแกลูกของข้า หมีไหนไม่คิดเลยว่าตัวเมียตัวเล็กผอมบางนี่จะมีแรงมากขนาดนี้ ซือเหยียน เจ้าพูดให้มันเป็นธรรมหน่อย พวกมันขโมยมันเทศของข้า พวกมันเป็นหัวขโมย หงตีกัวก็คือมันเทศนี่แหละ ซือเหยียนหันไปมองมันเทศในอ้อมแขนของลูกๆแล้วถามว่า พวกเจ้าขโมยมันเทศของคนอื่นหรือเปล่า สีหน้าของซีชิงเต็มไปด้วยความดูถูกและโกรธจัด ส่วนเป่ยจี้กลับก้มหน้าด้วยความน้อยใจ ในอดีตไม่ว่าใครจะกล่าวหาพวกเขาว่าทำผิด นางตัวเมียชั่วไม่เคยสนใจและเชื่อแต่คนนอกเสมอ จะให้เธอมาช่วยปกป้องพวกเขางั้นหรือ เป็นไปไม่ได้เลย ซือเหยียนเห็นปฏิกิริยาของลูกๆแล้วก็เข้าใจทันที เธอมั่นใจว่าสองตัวน้อยไม่ได้ขโมยมันเทศ แต่เมื่อหมีไหนได้ยินเช่นนั้นเธอก็ยิ่งโกรธจัด หมีไหนยืนยันว่ามันเทศของนางถูกวางไว้บนใบไม้ใหญ่ตรงนั้น แต่นางออกไปที่อื่นแค่แป๊บเดียว พอกลับมาก็หายไปแล้ว จากนั้นนางก็ดันเห็นพวกเขากำลังถือมันเทศเดินผ่านมา ถ้าไม่ใช่พวกมันขโมยแล้วใครขโมย ซือเหยียนได้ยินดังนั้นจึงปล่อยมือจากหมีไหนทันที จากนั้นเธอเดินเข้าไปใกล้ใบไม้ใหญ่นั้น แล้วลองสัมผัสดู เธอแอบใช้พลังธาตุไม้ของตัวเองเพื่อรับรู้บางอย่าง เธอสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นของมันเทศจางๆ เมื่อเธอนั่งลงตรวจสอบอย่างละเอียด ก็พบว่ามีรอยเท้าเล็กๆ รูปดอกเหมยหลงเหลืออยู่บนพื้นดิน หมีไหนเห็นดังนั้นก็ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย นี่มัน รอยเท้าของลูกหมีตัวน้อยนี่นา หรือว่าไม่ใช่ซีชิงกับเป่ยอู่ที่ขโมยไป ซือเหยียนมองตามรอยเท้านั้นแล้วรีบวิ่งตามไปทันที เธอแหวกพุ่มไม้ไปด้านหน้า แล้วก็พบลูกหมีที่ซ่อนอยู่ข้างในจริงๆ พวกมันกำลังกัดกินมันเทศอย่างอร็ดอร่อย หมีไหนตกใจร้องออกมา เป็นลูกของหมีโหนวะ รอบๆเต็มไปด้วยเปลือกมันเทศที่กระจัดกระจายไปทั่ว หมีไหนไม่พูดอะไรรีบคว้าตัว ลูกหมีทั้งสี่ตัวขึ้นมาทันที ลูกหมีไม่คิดว่าตัวเองจะถูกจับได้ พวกมันจึงเริ่มดิ้นรนทั้งร้องไห้ทั้งเตะถีบไปทั่ว แต่พอเห็นสายตาดุดันของซือเหยียน พวกมันก็กลัวจนเงียบลงทันที ซีชิงและเป่ยอู่ยังคงยืนอยู่ไกลๆ ซือเหยียนสั่งให้หมีไหนขอโทษลูกๆของเธอ แต่หมีไหนกลับไม่ใส่ใจ จะให้ข้าขอโทษไปทำไม พวกมันก็แค่สัตว์งูเลือดเย็น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกมันขโมยของหรอก ใครจะรู้ว่ามันเทศในมือนั่นขโมยมาจากที่อื่นหรือเปล่า น้ำเสียงดูถูกของหมีไหนทำให้ซือเหยียนรู้สึกไม่พอใจ เธอหันกลับไปมองลูกๆของตัวเอง เห็นว่าซีชิงกับเป่ยอู่เม้มปากแน่นด้วยความน้อยใจ พวกเขายืนกัดฟันแน่นไม่พูดอะไร ซือเหยียนหันไปมองหมีไหนอีกครั้ง ใบหน้าของเธอมืดลงทันที ถ้าเจ้าไม่ขอโทษข้าจะอัดเจ้าให้ยับ พูดจบซือเหยียนก็พุ่งเข้าใส่ทันที และเริ่มต่อสู้กับหมีไหน แม้ว่าหมีไหนจะตัวใหญ่และแข็งแรงกว่าซือเหยียนมาก แต่ไม่รู้ทำไม นางกลับสู้ซือเหยียนไม่ได้เลย หลังจากแลกหมัดกันไปหลายรอบ ซือเหยียนก็ทำให้หมีไหนหน้าปูดบวมไปทั้งหน้า ท่าทางดุร้ายของเธอทำให้ลูกหมีทั้งสี่ตัวที่ยืนดูถึงกับกลัวตัวสั่น หลังจากจัดการหมีไหนเรียบร้อยแล้ว ซือเหยียนก็ลากเธอไปต่อหน้าลูกๆของเธอ บังคับให้เธอต้องขอโทษอย่างจริงใจ หมีไหนโดนกดดันจนทนไม่ไหว จึงรีบพูดขอโทษออกมาเสียงดังลั่น จากนั้นก็หันหลังวิ่งหนีไปทั้งน้ำตา ซีชิงมองซือเหยียนที่เพิ่งจัดการหมีไหนและลูกหมีทั้งสี่ วันนี้นางตัวเมียชั่วโดนผีเข้าแน่ๆ เป่ยอู่กลับคิดว่านางโดนผีเข้าตลอดไปก็ดีเหมือนกัน ไม่นานหลังจากนั้นทั้งสามคนก็กลับมาที่ถ้ำ ซีชิงและเป่ยอู่เตรียมใจไว้แล้วว่าต้องโดนตีแน่ๆ แต่พวกเขากลับเห็นซือเหยียนเดินเข้ามาพร้อมฟูกฟางที่เพิ่งถักเสร็จ เธอนำมันปูลงใต้หนังสัตว์บนเตียง ลองกดดูแล้วรู้สึกว่านุ่มขึ้นมาก จากนั้นซือเหยียนก็กระตุ้นกองไฟในถ้ำทำให้มันกลับมาลุกโชนอีกครั้ง จากนั้นเธอก็หยิบมันฝรั่งที่เหลืออยู่ แล้วนำไปย่างในกองไฟ ซีชิงเห็นดังนั้นก็หันไปกระซิบกับเป่ยอู่ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่นางตัวเมียชั่วใช้ไฟศักดิ์สิทธิ์เป็น เพราะในสายตาของเหล่าอสูรไฟถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก และในเผ่าย่านเซียงมีเพียงหัวหน้าเผ่าเท่านั้นที่มีเชื้อไฟและสามารถก่อไฟได้ อสูรส่วนใหญ่ในเผ่าย่านเซียงกินอาหารดิบเป็นหลัก เมื่อวานนี้ซีชิงกับเป่ยอู่จ้องกองไฟด้วยความสงสัย แต่พวกเขาไม่ได้คิดลึกไปกว่านั้น วันนี้พอเห็นซือเหยียนก่อไฟได้อย่างง่ายดาย ความสงสัยในใจของพวกเขายิ่งเพิ่มขึ้น เป่ยอู่ส่ายหัว ไม่รู้สิ บางทีเธออาจจะโดนผีเข้าสักจริง ๆ ก็ได้ ซีชิงขมวดคิ้วทันที แต่แค่โดนผีเข้าก็สามารถควบคุมไฟศักดิ์สิทธิ์ได้หรือ ขณะเดียวกันซือเหยียนก็ค่อยๆย่างเนื้อที่เหลือจากเมื่อวานจนสุก จากนั้นเธอก็โรยเกลือกับพริกไทยลงไป ก่อนจะเรียกสองตัวน้อยให้มากินด้วยกัน แต่ทั้งสองกลับนั่งนิ่งอยู่ที่มุมถ้ำไม่ขยับเขยื้อน ซือเหยียนรู้ดีว่าการทำให้พวกตัวร้ายตัวน้อยเชื่อใจเธอ ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ในวันเดียว เธอจึงไม่รีบร้อนอะไร หลังจากกินเนื้อย่างเสร็จเธอก็เดินออกไปคนเดียว สองตัวน้อยมองหน้ากันอย่างงุนงง ทำไมนางตัวเมียชั่วถึงไม่ตีพวกเราเลย แต่ท้องของพวกเขากลับร้องจอกๆด้วยความหิว สุดท้ายพวกเขาก็รีบพุ่งไปหยิบเนื้อย่างขึ้นมา แล้วกัดกินอย่างอร็ดอร่อย อีกด้านหนึ่งซือเหยียนไปลากท่อนไม้ใหญ่กลับมา เธอออกแรงไปมากกว่าจะลากมันมาถึงถ้ำได้ เพราะเธอต้องการทำภาชนะสำหรับอาบน้ำ แต่เธอไม่เหมือนอสูรตัวผู้ ที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์และใช้กรงเล็บขุดภาชนะได้ แม้ว่าเธอจะมีมีดเงิน แต่เครื่องเงินค่อนข้างอ่อน หากใช้สกัดเนื้อไม้คงจะพังเร็วแน่ๆ ขณะที่ซือเหยียนกำลังกลุ้มใจ เป่ยอู่ก็พูดขึ้นมาทันที เจ้าไม่มีเกล็ดงูอยู่หรือไง ซือเหยียนกระพริบตาปริบๆ ตอนที่เธอทำความสะอาดถ้ำ เธอเคยเห็นเกล็ดสีม่วงอันหนึ่งจริง ๆ หลังจากขุดคุ้ยหาอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดเธอก็เจอมัน เมื่อเธอมองดูเกล็ดงูที่ใหญ่กว่าฝ่ามือของเธอเอง เธออดคิดไม่ได้ว่า ถ้าแค่เกล็ดงูของพ่อของเด็กๆยังใหญ่ขนาดนี้